เดี๋ยวผู้ชมท่านไม่ผมข่าววันนี้ขนาดเกมอาร์นะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่หนีกระสือผม ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้มาหนีกระสือเพราะว่าก็บอกมาแล้วนะ เกณฑ์นะปกติจะรู้ว่าหนีใคร ซึ่ง คนที่ไม่รู้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักเขาเองนะผม เอาตัวรอด จากคนคนนี้ คุณว่าซ่าน นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง อ่านั่นแหละผมกำลังผมไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงเนื่องจากเพิ่งเรามาเมื่อไม่กี่วันเองนะใช่ เพิ่งเรามาไม่กี่วันเองบ้าจริงเถอะ ว่าตัวก็เก็บตามาแล้วผมตอนนี้ก็ ฮ่า ผมเสียวต้องเสียงฟิวฟิวฟิวโอ้โหน่ากลัวมากไอ้เสียงเนี้ย <coughs> ถ้ามีการพากอะไรก็ต้องขอพอดีเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ แสดงว่ายาอมแล้วก็ยาแก้ไอไม่ช่วยอะไรเลยพูดตรงๆจากใจ <coughs> เรามาเล่นเกมคนป่วย <coughs> อ่า นี่ผมก็อยู่ที่ห้องนอนมันจะเป็นห้องนอนนะ เอาล่ะ ดูซิว่าครั้งนี้เราจะเป็นยังไงเอาตัวรอดจากคุณวาซาน จะเป็นยังไง ยังไม่สามารถไปได้เราจะยังไงเพื่อนพ้องเลยยากจน แล้วคือแล้วมันกูไม่เก็บตาวะน่ะ กูไม่เก็บตาแต่กูเก็บตังเออดี แค่มาตกตก มันจะไอห้องนี้เป็นห้องดนตรีมั้งไม่ก็ห้องครัวถ้าผมเดาได้ได้เงินมาฟรี อุ้ยไปโนไปโน กูเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยไปสิเฮ้ยอย่ากด เล่นเล่นก่อนเออสัตว์ สั่งตัวเองเฮียจะสั่งตัวเองในคลิปอ่ะ <coughs> อาจารย์ผมอาจตอนประมาณ สิบโมงซึ่งคลิปนี้นะจะได้ออกประมาณราวๆหนึ่งทุ่มไม่ก็ หกโมงครึ่งนะ วิ่งเอาวิ่งอะไรอ่ะให้ผมวิ่งอะไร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 วิ่ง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  ไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่งแล้ว ไม่ต้องวิ่งแล้ว แล้วเราก็จะกลับไปเปิดตู้เปิดตู้ทำไมเนี่ยกูเนี่ยเปิดตู้ทำไมล่ะเฮ้ย อ่าเอาแล้ว อืม เราเราผมจะกลับไปที่เดิมแล้วกัน ไฟกระพริบ กระพริบทำไมนี่ มันกระพริบทำไมนี่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไง อืม ผมจะไม่ตายใช่ไหม รู้สึกอึดอัดจริงเลยช่างมันเถอะไปมันไป เหมือนอะไรที่มันติดคอมันจะออกมาละ มันช่วงนี้มันผมมีอะไรติดตรงคอนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ไปหาหมอเลย <coughs> นะกูเพิ่งมาเก็บตาเออดีไปไอ้ควายเอ้ย มึงจะพยายามเปิดตัวให้ได้ใช่ไหมเนี่ย มันถึงกูเนี่ยไม่เปิดตัวให้ได้เลย อืม อืมประตูมันกูต้องก็ระเบิดจริงแม่ อืม มึงจะพยายามเปิดให้ได้ใช่ไหมเนี่ยดี เอ็งไปดิมึงจะเปิดหาพ่อเออด่าตัวเองอีกไป ตั้งฟรี อืม <coughs> ตาบ ตัวเพียเนี่ย มัน หน้าหน้าอะไร ตอนใช่ไหม ตอนใช่ไหมหน้าอะไร ไม่วิ่งไม่วิ่งเราจะวอล์กเฮ้ยว่าว่ากันมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้เออคุณวาดคุณวาดเลยคุณวาดเลยคุณวาดเอ้ยคุณวาดเลยคุณวาดคุณวาดใจเย็นคุณวาดเอาเอ้ยเอาคุณวาด โอ้ยก็คุณวาดคิวผมมา <coughs> เดี๋ยวคุณวาดคิวอะโฆษณาเย็นแม่เอ้ย ไปตายเถอะมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ยโฆษณา แล้วผมเอาอะไรเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะ ดักเรื่องโฆษณาอะไรพอเขามาสปอนผม โอเคเริ่มใหม่ อืมเสียงเกมมันก็น่ากลัวใช่ไหม อ่าเอามาเลือกหน้าผีกันเลยดีกว่า อ่านมาละ แอบถ่ายมา อ่ะ <coughs> ละเป็นมาเหมือนเราอยู่ในห้องหนึ่งซึ่ง มันเราเคยผ่านมาแล้ว ชื่อคนเราไม่รอบเลย กินไฟด้วย โอเคมาเริ่มเกมเลยเฮ้ยมึงเริ่มเกมนี่เฮ้ย อย่าหนับพ่อมึงนะ เปิดนี่เออเปิดนี่หว่าไม่เปิดก็ไม่ไม่เปิดกูจน เออมึงเก็บสีควายมึงเดินผ่านมาละ สรุปคือด่าตัวเอง คือมึงด่าตัวเองในคลิปอะ แล้วมาก็หนักที่กูต้องไปตัด มันก็ไม่เก็บกวางอะไรโง่ย หลัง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 ไอ้หำหลัง โซ่หลัง โอ้ my god โอเคกูเจอแล้ว แล้วคือไอ้สองอาทามันก็ไม่ได้คิดจะไปเก็บอะไรกับกูเนี่ย ให้ตายเถอะ คลิปนี้ไม่รับคลิปนี้ครับก็เห็นไอ้โมเดลวีดาคนในคลิปแล้วผมซึ่ง ไอ้วีกับคนในคลิปไม่คนเดียวกันนั่นแหละ เจ็บคอแน่นอน เราป่วยแล้วเราต้องมาเล่นเกมผีอ่ะคุณคิดยังไงอ่ะเราเจ็บคอเรามาเล่นเกมผีเนี่ยเราไม่กรีด เพราะเราไม่กลัวผี ต้องมองหาตังค์ไปตู้กระจกเว้ย ห้องน้ำ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โน้ตใช่ไหมโอเคครับผมวาง แค่มันแค่จะเอาอะไร ไม่มีสักอย่างมันเป็นเกมนี่เหรอฮะเกมนี่วีสองเหรอ อืม อืมอืม อ่ะ ของคำเนี่ย อืม ขนาดขนาดตอนอัพโมเดลนี้กูยังเสียวเลย กูนี่ไม่อยากคิดสภาพ กูไม่อยากคิดสภาพ ถ้าถ้ากูออกไปตอนนั้นกูตายแน่ โอเคมันก็จะเร็วกว่านี้ซึ่งกูจะไม่เปลืองพื้นที่แล้ว แล้วกูยังไว้เลขสีเหี้ยอะไร ใครบอกอะไรก็ช่วยบอกนะเพราะผม โง่ กูเจอมึงละ ลูกงโง่ลูกงโง่ลูกงโง่แล้วก็ลูกงโง่ มันรูปอะไรไม่รู้แต่ผมจะเรียกอะไรเงี้ย โอเคตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เอาวิ่งอ่ะโอ้ คุณวาดแอะ งั้นก็ ว่าจะเจอกันใหม่ในทางที่หน้าไว้เมื่อกันอะไรเราเข้ามีรายการคูดบายแอนด์กูไนท์